ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Piece Bounty Rush นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็กลับมาลงคลิปแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าตัวคาตาคุริร่าง Superhuman นะครับคู่กับเจ้าตัวมังกี้ดีลูฟี่เกียร์สี่นะครับร่าง Snake Man นะครับผม ว่าสองตัวนี้มีความคล้ายคลึงกันยังไงนะครับสองตัวนี้มาจากภาคเดียวกันนะครับก็คือภาคของโฮเค้กนะครับซึ่งเป็นคู่ปรับกันนะสองตัวนี้เป็นคู่ปรับของลูฟี่นะครับ ก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมเรามาดู status ของเจ้าตัวคาตาคุริกันดีกว่านะครับกับ Snake Man นะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เอาล่ะไปดูกันเลยนะครับผม ตัวแรกนะครับคาตาคุรินะครับเซตเหรียญที่ผมจะใช้ก็จะเป็นเซตเหรียญคาตาคุริเก่าบิ๊กมัมเก่าคาตาคุริใหม่นะครับโดยเน้นไปที่ Attack แปดร้อยสิบนะครับแล้วก็ Def นะครับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับผม ส่วนด้านของ skill นะครับ skill แรกนะครับก็จะเป็นลูกตุ้มโมจินะครับซึ่งทำให้เกิดศัตรูเนี่ยกระเด็นถอยหลังไปโคตรไกลเลยนะครับผมแล้วก็ Attack เนี่ยแรงมากๆนะครับผมสอง step นะครับส่วน skill สองพันโมจินะครับผมจะทำให้เราอะรี cooldown เลือดนะครับทำให้ศัตรู stun แล้วก็ทำให้ศัตรูกระเด็นนะครับผม character tear หรือ passive tear ติดตัวของเจ้าตัวคาตาคุริตัวนี้นะครับผมสรุปโดยรวมนะครับก็จะทำให้หนึ่งนะครับเราจะไม่ล้มเมื่อเราถูกโจมตีนะครับผมสองเราจะถูกโจมตีเนี่ยเราจะทำให้รี cooldown skill dodge นะครับผมทำให้เรา dodge เนี่ยได้เรื่อยๆเลยนะครับผมส่วนด้านของ Snake Man นะครับผมจะใช้เซตเหรียญของ ซี พี ไนน์ นะครับผมโดยเน้นไปที่ Attack นะครับ หนึ่งพัน นะครับผมเป็นส่วนใหญ่นะครับผมส่วนด้าน skill นะครับ skill หนึ่งนะครับผมจะทำให้สร้าง damage ระยะกลางนะครับแล้วก็สร้างโขดหินขึ้นมานะครับผม ส่วน skill สองนะครับก็จะเป็น King Cobra นะครับทำให้ต่อยตรงทำให้ศัตรูกระเด็นนะครับ skill โดยรวมนะครับก็จะเป็นต้านช็อตต้าน skill ของแฮนค็อกนะครับผมแล้วก็ blah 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 ตามนี้นะครับผมซึ่งผมจะไม่แปลนะครับไปอ่านเอาเองนะครับผมที่เราเจอก็คือจะเป็นด่านของอาลองปาร์คนะครับผม ก็จะเป็นอาลองปาร์คบีนะครับผมซึ่งผมจะเปิดด้วยคาตาคุรินะครับผม ซึ่งพลังทีมของเรานะครับตอนนี้ก็คือแสนเจ็ดแปดหมื่นนะครับผมแสนเจ็ดแปดพันเดียวไม่ใช่แสนเจ็ดแปดหมื่น <laughs> แล้วก็ทีมค่าคือแสนเจ็ดเจ็ดพันนะครับผม ก็ถือได้ว่าสูสีนะ แมตช์เนี้ย เอาละครับเดี๋ยวผมจะ เริ่มต้นด้วยการไปดึงธงแรกนะครับผม ดึงธงแรกก่อน นะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะ แล้วก็จะไป ธงกลางเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวรอครับจังหวะนี้ก็ต้องรออย่างเดียวครับผม เอาละครับไปครับ ดึงธงแรกก่อนนะครับผม พอเป็นสายโล่นะครับ สายแทงดึงธงแรกนะครับผม แล้วก็รีธงให้มัน เยอะๆหน่อยนะครับ เกือบเต็มหรือว่าเต็มเลยก็ได้ครับ จากนี้ก็ดู skill ไปครับ แชงใช้ skill แล้วนะครับผม โอเคไป แชงตอนนี้เหลือแค่เคาน์เตอร์นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเรา ไปต่อยหยอกๆหน่อยให้แชงใช้เคาน์เตอร์นะครับ ป้าบ เห็นไหมครับ skill สองรีเลือดนะครับผม หาเคาน์เตอร์ไปเลยครับ skill หนึ่งครับโมจิป้าบ เห็นไหมครับ หายเลยครับ หลอดหายเลยครับ ให้รุจิเขาจัดการกันไป นะครับ เราก็ รีธงก่อนช่วงนี้ รีให้ธงมันเต็มครับ แชงอีกตัวมาแล้วครับ เดี๋ยวต่อยด้วย skill สองเลย ไป skill สอง ดูตอนนี้น่าจะแปลกนะครับผม ซึ่ง ทำให้ผมไม่เห็นมันเคาน์เตอร์นะมันแหลก จัดไป ไม่ตายนะ มันมีการตายครับผม ต่อยยับไปทีนึง หนวดดำหนวดดำ skill สองรอเลยป้าป้าป้าโอเค โอเค เอาไง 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 เรียบร้อยครับ คาตาคุริจะเป็นแพ้ทางหนวดดำอยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าเป็นผู้มีผลพลังปีศาจนะครับ แล้วก็เป็น แพ้ทางด้วยนะครับ ทำให้โดนตีแรงไป ปื๊บ skill แรกไปครับ ตายนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราต้องหาตัว <laughs> ชก skill สองเพื่อดูดเลือดสักหน่อยแล้วครับ เอาตัวนี้เลยแล้วกันครับ ติดมืออยู่ ขอดูดเลือดหน่อยแล้วกัน มันโก้ ป้าบเกือบเต็ม <laughs> ตัวนี้นะครับผม ไม่เน้น damage นะครับ เน้นยืนนะครับ แล้วก็เน้น ดูดเลือดนะครับผม ซึ่ง คาคาตาคุริเนี่ย ถ้าเราโดนโจมตีนะครับ เราจะดีรี skill dodge เนี่ยเรื่อยๆเลยนะครับ แทบจะแบบ หนึ่งวิกดทีนึงเลยครับ แบบเหมือนกับ dodge ได้ไม่จำกัดเลยนะฮะ ถ้าเราโดนตีเยอะๆนะครับผม skill สองไปต่อยหมัดโมจิ โดนครับ หมัดเดียวแตกนะครับ ฝั่งนู้นเขาติด boost แล้วก็เป็นหนวดดำด้วยนะครับ ต่อยเข้าทีสามหมื่นนะครับผม เอาละครับ เหลือสามสิบวินะครับ เอาสเน็กแมนไปดึงธงนะครับ เพื่อการปิดฉากนะครับ ต่อยวืดเป็นหนึ่งที่ เดี๋ยวเราไปดึงธงก่อนนะครับผม สายวิ่งควรดึงธงเป็นอันดับแรกนะครับผม ไม่ควรไปบวกอันดับแรกนะ สิบวิสุดท้ายนะครับ เราชนะอยู่แล้วนะครับผม ไม่ต้องสืบเลย เริ่มแบบนี้ก็ ชิวๆนะครับ ชิวหน่อยๆนะครับผม จะเห็นได้ว่าคาตาคุริเนี่ย ถ้าเล่นดีๆหลบเก่งๆก็คือยืนได้นานนะครับผม แต่จะแพ้ทางหนวดดำนะครับ แพ้ทางพวกสายสีแดงนะครับ เป็นพิเศษนะครับผม ถ้า ตัวแพ้ทางมาตีเราเนี่ย เราจะแบบโดน damage แรงกว่าปกตินะครับผม เดี๋ยวเราไปดูแมตช์ต่อไปกันเลยนะครับผม แมตช์ต่อไปนะครับ แมตช์ที่สองก็จะเป็นด่านของ อาลองพาร์คอีกแล้วนะครับผม ซึ่งแมตช์นี้นะครับ ตัวสีน้ำเงินเยอะมากนะครับ แล้วก็มีฝั่งนู้นเขามีบิ๊กมัม อี เอ็กซ์ ด้วยนะครับ เป็นบิ๊กมัมบูดงนะครับ อี เอ็กซ์ ย่อมาจากอะไรก็คือ Extreme นะครับ ซึ่งเป็นตัวละครพิเศษนะครับผม โอเค ก็ พลังทีมนะครับ ไม่ห่างกันมากนะครับผม ซึ่งทีมเรามีแท้งก็คืออุรุตนะครับผม ฝั่งนู้นก็มีแท้งเป็นฟูจิโทระนะครับผม ตัววิ่งเป็นบิ๊กมัม ของฝั่งเราก็เป็นสเน็กแมนนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเราไป เริ่มต้น ด้วยการนะครับ ดึงธงแรก เช่นเคยนะครับ สายโล่ผมเน้นอีกครั้งนะครับ ว่าสายโล่ควรที่จะเน้นธงแรกนะครับ ควรที่ยืนธงแรกเลยนะครับผม โอเค ดูถ้าตอนนี้เราจะตามหลังเขาอยู่นะ จังหวะนี้ก็ ไปครับ ดึงธงก่อน ต้องระวังบิ๊กมัมนะครับ ระวังสายฟ้านะครับ เพราะสายฟ้าคือ โอ พี มากนะครับ บิ๊กมัมตัวเนี้ย โอเค แต่ก็ยังไหวอยู่นะ ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ ติด สายฟ้า สายฟ้าหมดแล้ว เอ้ย โดนซัดกระเด็นมาเลยครับ ฝากให้แชงจัดการแล้วกันตอนนี้ แชงไปปุ๊บตายเลยอะ <laughs> แชงทีมเรานี่เขาแบบโคตรบางเลยอะ ก็เดี๋ยว หาจังหวะ skill สองครับ skill สอง อืม ต่อยได้นิดนึงครับ ฝั่งนู้นเขามี boost ด้วย หนวดดำดูด ดูดมาทำไมเนี่ยหนวดดำไม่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  <laughs> เรียบร้อยครับ ตายครับผม เราแพ้ทางหนวดดำอย่างแรงเลยนะครับคาตาคุริ ต้องมี skill play นะครับ ในการเล่นถึงจะชนะหนวดดำได้นะ ครับ ได้เวลาของ Snake Man ออกลงครับ ดึงธงยาวๆไปครับ เราตามหลังอยู่สองเก้า ซัดไปกระเด็นไป เอาครับ คาคุ ดึงธงได้ไหม โอเค ดึงได้นะ โอเคบิ๊กมัมมาแล้ว ลูฟี่นะครับเป็นตัวแก้ทางบิ๊กมัมได้นะครับ เพราะว่าลูฟี่เนี่ยเขาไม่ติดสถานะช็อตนะครับผม ซึ่ง เสียอย่างเดียวก็คือเป็นแพ้ทางนะครับ ทางที่ดีที่ถ้าจะแก้ทางได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเล่นเจ้าตัวลูฟี่ทาโร่นะครับ ซึ่งเป็นสายสีน้ำเงินนะ ตัวนั้นจะตีแรงมาก โอเค ฟูจิโทระเป็นไง จะเอาอ่ะฟูจิโทระจะเอาไงแลกกันคนละหมัด <laughs> เราแรงกว่านะครับ เพราะว่าเรามีบูทนะครับผม ป้าบนะฮะ ตอนนี้เราคุมเกมได้แล้วนะครับ เรากลับมาคุมเกมได้ละ เดี๋ยวผมจะอยู่ในธงนี้ รอก่อนนะครับผม มาช่วยก่อน ป้าบ เอาสักหน่อย แล้วก็โหลดธงครับเรื่อยๆ เก็บถาดก่อน ถาดผลไม้ โอเค สวย โอเค มาถ่วงเวลาไว้ skill หนึ่ง skill หนึ่งก็จะเป็นแบบสร้างโขดหินขึ้นมานะครับผม ศัตรูที่อยู่ในโขดหินนะครับ จะติดสถานะแบบชะงักนะครับผม ไม่สามารถดึงธงได้หรืออะไรได้นะครับผม ต้อง ต้อง dodge อย่างเดียวนะครับผม ถ้าไม่ dodge ก็ชะงักแบบนั้นแหละครับผม ก็จบไปด้วยสกอร์ สี่หนึ่ง นะครับผม ได้ เอ็ม วี พี มานะครับผม โดยที่ฆ่าไปสองดึงธงสองนะครับผม โอเคครับ ตามนี้นะครับผม เป็นไงกันบ้างนะครับ สำหรับเจ้าตัวสองคู่หูนี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับผม